ครับเราอยู่กับวัวที่ค่อนข้างจะเขาบอกว่าดอนค่อนข้างจะดูนะครับมีแต่ยอมให้กับควานคนเดียวแต่ว่าเองกับกับคนอื่นต้องลีกครับอยู่ไกลๆอย่าก้าวไปยุ่งอย่าก้าวไปเขนะครับ ก็ยอมให้กับควานเพียงทันเดียวเท่านั้นเองครับ นี่คือลายเพชรไทยพยัคฆ์เข็มทองนะครับ ชนกูเอกในวันที่สิบสองหนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะครับเราอยู่กับควานและอยู่กับวัวนะครับ ควานอย่างที่บอกว่าถ้ามาจากข้าวพูดคุยครับไปป้อนน้ำป้อนหญ้ากันได้แต่กับคนอื่นน้ำข้าวห้ามข้าวเขนะครับ ขับชนกับดุกดังเพชรเฉลิมชัยเรื่อยลูกมี่ จากชัยยาสุราษฎร์ธานีขายโคเมืองศรีวิชัยนะครับ กับคู่นี้ว่าจะนารับตู้เย็นถ้วยเกียรติยศเสื้อสามาจาก ทันชาติชัยซี่นู่สุดนะครับหรือว่านายกเจี๊ยบนายกเทศบาลตำบลแพรกห้า นายกเทศบาลศรีแพรกห้าควรกันนุ่นพัทลุงนะครับก็ขอขอบคุณนายกเจี๊ยบไว้เป็นอย่างมากทีเดียวครับก็อยากพูดคุยกับควานสักนิดนะครับ ครับก็ วัว ชนวัวนี้ว่าทีเท่าไรครับนะ
สิบจ้อง
ว่าทีสิบสองครับสิบเอ็ดครั้งที่ผ่านมานี่อยู่กับเราไหมครับนะ อยู่กับเราตลอดเลย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงที่ยาวนานผูกพันกันมาตลอดนะครับนะ ในสิบเอ็ดครั้งที่ผ่านมานี่เราชนะกี่วัวแพ้กี่วัวครับนะ
ไปหัวเดียว
แพ้วัวเดียววัวที
หัวเดียว
วัวทีหกนะครับท่านผู้ชมครับเคยมาเชียดเชียดแถวสนามตุงโพมังไม้ครับ
จะนาทีนี้หลาดุด
กราทุชนะทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นมันก็มีความคุ้นเคย กับสนามนี้ระดับหนึ่งแล้ว มันมันชนกี่ครั้งแหละสนามนี้ครับ
ยังกลางสีต้อง
ครั้งที่สองนะครับครั้งนี้ครั้งที่สองถ้ารู้ว่ามันเคยผ่านทางเวียนสนามตุงโพมาแล้วนะครับ อายุว่ากี่ปีกับนะ
ที่สิบห้าปีเลย
สิบสี่สิบห้าปีก็ถือว่าเป็นวัวที่ค่อนข้างใจกับมาอาวุโสก็ได้กับนะอายุดีในฐานะที่ว่าถ้าเป็นนักมวยการดูแข้งปุ๊กอะไรกับนั้นครับการนี่คือลายเพชรไทยพยัคฆ์เข็มทองชายชื่อนี้ตลอดไหมครับในการชนไม่เคยเปลี่ยนเลย ครับนี่คือลายพยัคฆ์ ลายเพชรไทยพยัคฆ์เข็มทองครับ ข้องนายเอขายโคเกียรติอธิวัฒน์พัทลุงนะครับก็คือข้องนายกมุ้ยนั่นเองนะครับนายก นายกมุ้ยก็เป็นคนชอบวัวรักวัวนะครับ กับ ขู่ชนก็คือดุกดังเพชรเฉลิมชัยถึงเราจะไปเยี่ยมเคยเห็น เคยเห็นฟอร์มขู่ชนมั้งไหมครับ
เอ็นแล้วครับ
ครับชนมากี่ว่าได้ขู่ชนที่ทราบมา
ซี่ครับ
ส่วนมาซี่นะครับก็เราชนมาเป็นทริปแล้วครับการล่องแล่นะครับในวันที่สิบสองครับมาเป็นแรงใจกันนะครับ ครับก็เชิญผู้ช่วยแมวพูดถึงวันเปรียบวัวในวันที่สิบเจ็ดสักนิดครับก็เชิญท่านเจ้าข้องขายโคต่างๆครับ
กับสวัสดีกับแฟน โคทุกคนนะครับแฟนวัวทางสนามตรงโพนะครับจะมีการเรียบกัวเย้ยวันที่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ครั้งนะครับข้อใครข้อเรียนเชิญนะครับ อ่าขายโคถูกขายถูกของนะครับป่าวัวมาเปรียบกันนะครับ ถึงวันเรียกว่าวันที่หกทางน้ำก็เปรียบได้ขู่เยอะๆไปมาที่ป้าขู่เลยนะครับว่าวันที่เจ็ดเราเปรียบได้ครั้ง ใครก็จะเชิญทุกคนครับ
ครับ ผู้ช่วยแมวสารวัตรแมวนะครับก็ ที่เราเรียกกันอยู่ครับก็เชิญท่านผู้ชมมาเปรียบวัวกันนะครับในวันที่สิบเจ็ดนี้ครับครับหลังจากที่เราไปเยี่ยมไล่เพชรไทยพยัคฆ์เข็มทองนะครับเที่ยวนี้เรามาแล่ดุกดางเพชรเฉลิมชัยเรือดุกดางหลงมี่นะครับ นี่แล่ปลายยอดแล่ปลายเข้าก่อนครับ ดุกดางเพชรเฉลิมชัยหรือดุกดางหลงมี่ก้องนองใบไผ่ ขายโคเมืองศรีวิชัยชัยยา สุราษฎร์ธานีนะครับชนหนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะครับ วัวดอนไม่ปกติครับ
ไม่ด้นแต่ว่า
กาไว้ใจไม่ได้นะครับวัวไม่ดอนนะครับแต่ว่ากับคนอื่นก็อยากเข้าแก่แต่กับกว้านอ่ะ
กับหวานครับเริ่มไม่ได้
กับกว้านกับเลือไม่ได้นะครับ แหล่ตาเคี้ยวกันแหละกันเลยครับ นี่คือน้องลุงมี่นะครับดุกด่างเพชรเริ่มใจกูนี้คว้าจะนารับตู้เย็นถ้วยแกที่ยอดเรือท่ามาจากคุณชาติชัย ซี่มุซี่นูดสดนะครับนายกเจี๊ยบจากซี่แผลงานะครับนะเทศนายกเทนสีแผลงาควรกันนุ่นครับแรงพิษแรงตู้ป้อมครับ ครับดุกด่างเพชรเริ่มใจนี้อายุว่ากี่ปีครับ
แบบพี่ว่า
อายุแปดปีกว่านะครับจนว่านี้ว่าที
ตัวที่สาม
ว่าที่ทราบกับว่าที่หนึ่งเราชนะจาก
บ้านนา
บันหน้ากับจนนานไหมครับ
ที่สี่นี่
เออว่าที่สี่กับว่าที่หนึ่งเราชนะจากบันหน้าเดิม จนนานไหม
ไม่นานครับ
ไม่นานว่าสองอ่ะ
ว่าซ่อมกับมือบ้านนาครับ
ซัมเมอร์บันหน้าว่าที่สาม
มานาที่ทุ่งโพครับ
ชนะตุงโพก็แสดงว่าพันตุงโพมามั่งแล้วกับว่าที่สี่ก็ชนะตุงโพลาวไปนะนะ <laughs> ชนะตุงโพลาวครับ ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆ